อดีตแฟนสาวบิวจักรพันธ์ประกาศชัดเจอกันที่ศาลเท่านั้นไม่อโหสิกรรมใดๆ สืบเนื่องจากบิวจักรพันธ์นักแสดงซีรีส์วายชื่อดัง ถูกอดีตแฟนสาวเปิดแชทแฉพฤติกรรมดราม่าคบซ้อนทำร้ายร่างกาย เป็นเหตุให้ทางด้านต้นสังกัด ประกาศพักงานอย่างไม่มีกำหนด ตัดออกจากทุกโปรเจกต์ขณะเดียวกันทางด้านทางค่ายนั้นก็ประกาศเพิ่มเติมว่าจะมีการจัด live conference เพื่อชี้แจงข้อพิพาทนี้ระหว่างสองฝ่าย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมเวลา สิบสี่ นาฬิกาแต่ล่าสุดทางด้านสาวปอย คู่กรณีของหนุ่มบิวนั้น ก็บอกว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ไม่ให้อภัยและอโหสิกรรมใดๆทั้งสิ้น ขอทั้งชาตินี้และชาติหน้า อย่าได้เจอกันอีกเลย หากเจอนั้นขอเป็นที่เดียวคือศาลค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ และยืนยันว่าทุกอย่างที่ปอยพูดคือเรื่องจริงทุกประการ ทั้งนี้แม้ว่าทางด้านบิวนั้นจะมีการออกมาโพสต์แถลงแล้ว แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องรอแถลงพร้อมกับค่ายอย่างเป็นทางการอีกต่อไปค่ะ